มา
แพรวพูดไปเนี่ย
สวัสดีซะก่อนลูก สวัสดีซะก่อน
สวัสดีจ้า
ครับ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนคือเก่านะครับ มื้อนี้พาน้องกิฟกับน้องแพรวมากินข้าวนะครับ ยายแหวง Channel คือเก่านะครับ
เป็นบอร์ดหน่อย เป็นบอร์ด
เอาน้องกิฟ มื้อนี้กินข้าวหยังนี่ เจียวไข่บ่
เจียวไข่
เจียวไข่
กับอิหยังอะ
กับอันทอด อันทอดกรอบ อันหูหมู <laughs> มังพ่อสิเอานี่ให้ได้นี่เด้อ
โอเค
เดี๋ยวอันนี้ให้หลานน้อยก่อนนะครับ เออ อันนี้ไข่เจียวให้หลานน้อยก่อนนะครับ เออ
หลานน้อยคือ
หลานน้อยนี่คือ
บีบช้อนก่อน
คือพี่แพรว ให้พี่แพรวก่อนนะคะ แล้วก็ให้ ค่อยๆ บีบ อย่าใส่เยอะนะลูกนะ
ให้น้องกิฟด้วย
เออ อันนี้ให้น้องกิฟ อันนี้กินข้าวแลงนะคะ
ข้าวแลง
ข้าวแลงกับไข่เจียว โคตรอร่อย
กับไข่เจียว
จ้ะ
อ่ะ ให้น้องด้วย
อันนี้ให้น้องกิฟนะคะ
มะเขือเทศ
ซอสมะเขือเทศนะคะ ไข่เจียว โอเคจ้ะ เอาอีหล่ากินเลยบัดนี้
เอา ช้อน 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 ช้อน
ช้อนอีหล่าอยู่ไสล่ะบัดนี้ โอ๊ย ตาย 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 ตาย
พ่อนี่หลงตลอดเลย
เอาลูก กิน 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 พุ้นน่ะ เพิ่นเบิ่งอยู่พุ้นน่ะ หลายคนเลย
หลาย
กิน
กินเยอะ
เออ พ่อสิกินกับอันนี้ พ่อกินกับอัน หมูกรอบ หมูทอดกรอบนะครับ กับแจ่วบองนี่ละ อันนี้แจ่วบองนะพี่น้อง แจ่วบอง
แจ่วบองเผ็ดบ่
เบิ่ง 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 เอาให้เพิ่นเบิ่งกัน เพิ่นสิบ่เชื่อว่าแจ่วบอง แจ่วบองก็จะออกเผ็ดๆ นะลูก แจ่วบองนะครับ กับผักนำมาละนะครับ
ไม่งั้นเขาไม่ว่าแจ่ว
บ่ฮ้อนลูก มันเย็นแล้ว แซ่บจริงนะ นี่ไหนเนี่ย ผมใกล้ๆ ลูก เอามาใกล้ๆ เอามา ไปถึงนั่น
เอาน้ำโค้ก
เอาน้ำโค้ก
หนู
โค้กไป เอา น้ำอยู่แอ่งบ่กิน <laughs> กินลูกกิน กินข้าว
ไปกินน้ำ
โคตรอร่อยเลย แว่นตาก็บ่เห็นหุงหรอกพี่น้อง <laughs> เอาไว้ก่อน
ขอซอสนะ
อะไรลูก เอาซอสเหรอ ซอส ไม่ใช่ช็อต
ช็อต
อันนี้ตั้งอยู่แล้วลูก เอากินเลยนะ กินเลย
คนเบิ่ง กินเยอะเกิน มีคนเบิ่งอยู่น่ะ
เออ คนเบิ่งบักหลายเลย คุณเห็นบ่ เป็นร้อยเลย
มีอีกคนด้วย โอ้โห เดี๋ยวก่อน
เฮ้ย ถืกลูก
แซ่บ
ช้อนพ่อจังได๋คือน้อยแต่ว่า
ช้อนมันใหญ่กว่านี้ ช้อนพ่อน้อยจ้ะ ช้อน
มีฮอดหมากอิงฟ้าเนาะ
หมากอิงฟ้าแล้วฟ้าเฮา
ขมหรือขมอะ
ขม แซ่บ ผู้บ่มักก็บ่ต้องกินนะลูกเนาะ
อันนี้มันหวานเหรอ มันมี
อยากสดนะลูกนะ พ่อเฮ็ดให้มั้ง นี่ล่ะมันสักอันนี้บ่เข้า
พ่อนี่ผักหยัง
ผัก
กิน ตั้งใจกินนะลูก ตั้งใจกินนะ
มีคนกดแชร์หลายๆ
เดี๋ยวมื้ออื่นเฮากินอีก
นี่หาเหลี่ยมไหม
กินอีก มื้อนี้กินแล้ว มื้ออื่นก็กินอีกนะลูกเนาะ เอาอีกละ
กินเลย
เดี๋ยวแพ้วก็กินนำกัน โอ้ย
กินเลย
ใส่ล่ะ เอากินลูก กิน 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 พ่อก็กินคือกัน พ่อก็กินแจ่วปลาแดกนี่ล่ะ นี่แจ่วปลาแดกบองนะครับ หัวหมูทอดกรอบนะครับ ซื้อมาจาก
ตลาด
ร้านค้า <laughs> มาจากร้านค้าบ้านเฮานี่ละนะครับ
ขอด้วย
เออ
ทำไมมันย่ำไม่ขาด
นี่ล่ะยำบ่ขาดดอก
ให้ยำขาด
เอายำได้บ่ลูก แม่ก็กิน แม่กินไข่เจียวพอแล้ว
ค่ะ
มาเป็น
มันเบื่อ
หมากมะระก็ยังคือเก่านะครับ ซื้อมาไว้หลาย <laughs> บ่ได้ปลูกนะครับ ซื้อเพิ่นมา กินกับแจ่วบอง
พ่อกินหมากถั่วพู
ได้กินบ่
บ่ขมเท่าไหร่
กินบ่เป็น
บ่เป็นก็กินข้าวกับไข่เจียว กินเลยลูกกินเลย
หูหนูมากิน
ว่าไข่เจียวย่างหวานเข้าไปกินลูก
หูหมูหนูมากิน หาหมูหาว่าเคยคิดแน่
พอใช่ฮะ
บีบอันนี้
เลย อ้าว ของแพ้ว โอเค <laughs> แม่ก็ไม่กินน้ำ กินเลยหยาบ <laughs> หยาบบ่
ยำบ่ขาดเลย
เล็กน้อยยำได้ พ่อยำได้อยู่
มันเลยยำได้ แม่แขว
ค่อยมีขาวขึ้นอย่างเดียวนะ
กินแล้วห้อง
มันบ่มีแขวข้างหนึ่ง แต่มันคือยำได้อะ
กินสามคนเฮานี่ล่ะ พ่อบ่เห็นหุงหรอก พ่อบ่มีแว่นตา ใส่แว่นตาก็บ่เห็นหุง เอาแว่นสีเขียวมาให้ข้อยนะ เออ เออ จังซี่นะเว้ย
แม่ก็เพิ่งซื้อ
เอา เอาลูก เอา เอา กิน ระบายอากาศนะครับ แซ่บนะ โคตรอร่อยเลย
ยำแต่
มันจะกินได้ไหมลูก ใช่บ้านก็กินน้ำ แซ่บนะ
มันก็ต้องแซ่บอยู่แล้วอะ
จิ้มแจ่วแดกบองเนาะ
รักจะหาจัง
แดกบองปลานิลนี่ แดกบองปลานิล แซ่บ
แซ่บประหลาดบ่
ทั้งรถไฟ
ยังรถเขาหนูโลกออกไปซื้อเบียร์
แม่ฉันบอกว่าถ้าหนูอดบ่ได้ ถ้าบ่ได้กิน ถ้าหนูสิตาย
อื้อหือ
ไข่เบิด
เอาเจ้า เอาเนอะ
อันนี้ผมไม่จ่าย
น้องจิ๊บคือไปกินข้าวอะ
กินอันนี้
กินข้าวน้ำหนก
อันนี้
น้ำอะไรวะ
หนูยังบ่เคยเลย
คือข้าวยำดีๆ โคตรอร่อย
ไข่หลายกว่าข้าว
คอยบีบลงลูก ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์นำแน่ลูก
ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์
ช่องผู้ใด
ช่อง
เอามือออก เอามือออกดีๆ เอามือออก เอามือออก
เกี่ยวข้าว
มึงนี่แหละ Channel
ช่องยายแหวง Channel
มันผู้ใดอยากได้หวยต้องไปในเพจบอก นี่แหวงเกี่ยวข้าวมัน
ยายแหวงเกี่ยวข้าว
แหวงรถเกี่ยวข้าวนะครับ ผู้ใดอยากได้แนวทาง
กับแนวทาง
นะครับ ได้แนวทางหวยรัฐบาลไทย รัฐบาลไทย แล้วก็มีฮานอยนะครับ รัฐบาลลาวนะครับ แต่ว่าอันนี้ช่องนี้สำหรับน้องจิ๊บน้องแพรวนะครับ
เป็นหยังเก้
เอ้า หยังลูก ซดเขานั่นน่ะ
น้องเป็นหยังน่ะ
ช่องยายแหวง Channel นะครับ
ช่องยายแหวง
พี่น้องกดติดตามนำเด้อครับเด้อ
อิ่มแล้ว
แล้ว
มันยังบ่แล้ว
บ่แล้วก็เอาไว้
เข้านอนก่อน
หืม
เข้านอนก่อน
ยังพันสวัสดีเลยลูก
เอานี่
ต้องมาสวัสดี แล้วก่อน
พ่อแม่อันนี้สิใส่ นี่สิใส่ยังไม่
น้องแพ้ว น้องแพ้วสิไปก็สวัสดีใช่ก็น้องแพ้วง่วงนอนบ่
แม่น
ก็บอกพี่น้องว่าน้องแพ้วง่วงนอน น้องแพ้วสิไปขอนอนก่อนเด้อ
น้องแพ้วง่วงนอน น้องแพ้วขอไปนอนก่อนเด้อจ้า
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
ไป น้องแพ้วไปก่อน จักหน่อยน้องกิฟก็สิทยอยไป <laughs> น้องกิฟบ่ทันอยากนอนง่ายดอก
เอาหน้า เอาที่มังได้ ที่มังได้
ไม่เก่าไว้ครับ
ยังไม่ได้กิน
เนี่ยหยำเลยก็พอแล้ว หยำว่ากินไข่เลย เอาอีกวะ ไข่เอาอีกวะ
เออ ไม่เอาอ่ะ
พ่อ สวัสดีไป
สวัสดีจ้า
นั่งลง พ่อสิบอก สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกคน น้องกิฟอยากนอน ง่วงนอนแล้ว
น้องกิฟอยากนอน
น้องกิฟขอไปนอนก่อน
น้องกิฟขอไปนอนก่อน
สวัสดีจ้า ไปเถอะไป <laughs> หลานน้อยมันอยากนอนครับ บ้านเด็กดอกตอนอยากนอน หลานน้อยกินข้าวนี่
มันกินแล้วกันสามตัวลงไป
เป็นที่ไหน
กินแล้วกันสามตัวลงไป เอาปะ
เอา
เดี๋ยวขอลองกินแล้วกันก่อน
ไม่ยังไงลูก
ไอ้พ่อเปิดเด้อ มันสิถูกนี่ โอเค อ๋อ โอเค
ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ในเด้อครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็เอาส่ำนี้ซะก่อนนะครับเนาะ สำหรับช่วงนี้ก็สวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคน สำหรับผู้ที่รับเบิ่งจนชมจนจบนะครับ รับชมจนจบนะครับ ครับ สวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับ สวัสดีครับ